สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้เป็นคันที่ไม่รีวิวไม่ได้เลยค่ะ ใครอยากสุดมาทางนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ บอกได้เลยนะคะลูกค้าว่าคันนี้นะคะของแต่งแพงกว่าตัวรถนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สวยจนอยากเก็บไว้เองเลยค่ะ Harley Davidson Road Glide Special ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ของแต่งท่วมค่ะ ตั้งแต่ขายมาคันนี้เป็นคันแรกนะคะ ที่ของแต่งท่วมแล้วก็จัดหนักขนาดนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ชุดเครื่องยนต์ค่ะ Screaming Stage สี่ นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด Cubic ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ซีซี นะคะ ใหญ่กว่ารถเก๋งอีกนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าก็จะเป็นโช้คเลยค่ะ โช้คของเขานะคะ โช้คหน้าเป็น Öhlins นะคะ ที่เขา collab กันกับ KRAUS นะคะ KRAUS Moto ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนโช้คหน้าเป็น KRAUS นะคะ ชุดนี้ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ ตุ๊กตา KRAUS นะคะ แฮนด์นะคะ ก็เป็น KRAUS ค่ะ จับเรือนไมล์ KRAUS นะคะ ยกเยื้องตัวนี้เป็น KRAUS ทั้งหมด แผงคอเป็น KRAUS ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า เรือนไมล์เปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็นเรือนไมล์ดิจิตอล Dakota นะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ หล่อๆเลยนะคะลูกค้า ถัดมาค่ะ มีโช้คหน้าก็ต้องมีโช้คหลังค่ะ โช้คหลังเป็น Öhlins Screaming Eagle นะคะ ไฟท้ายแวบๆเมื่อกี้นะคะ Pro Beam ค่ะลูกค้า ถัดมานะคะเป็นชุดปั๊มค่ะ รถแรงนะคะ ก็ต้องมาคู่กับเบรกที่ดีค่ะ ปั๊มของเขานะคะเป็น Brembo จี พี โฟร์ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะลูกค้า แล้วก็จานของเขาค่ะเป็น GALFER ยู เอส เอ นะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเช่นเดียวกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ บังโคลนหน้าคาร์บอน เอ เค เอส นะคะ ครอบแบตคาร์บอน เอ เค เอส ค่ะ บังไข่คาร์บอน เอ เค เอส แล้วก็บังโคลนหลังคาร์บอน เอ เค เอส เช่นเดียวกันนะคะ เบาะตัวนี้นะคะเป็น Saddleman โซฟานั่งสบายเลย ซี ซี Bar เป็นของ เอช ดี Footboard นะคะเป็น KRAUS เช่นเดียวกันค่ะ คนซ้อนก็เป็น KRAUS เช่นเดียวกันนะคะ คาง ซี วี โอ ค่ะ Crash Bar หน้า Crash Bar หลังเป็นของ Custom Design นะคะลูกค้า คันนี้ค่ะไล่น็อตไทเทเนียมรอบคันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะลูกค้า กระจกพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเป็นของ HD ค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าถัดมาค่ะ ชิวหน้า Klock Werks นะคะ Smoke นะคะ แล้วก็พร้อมกับคาดชิวก็เป็น Klock Werks เช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าเป็น KRAUS ทั้งหมดเลยนะคะแอดมินบอกได้เลยว่าคันนี้ท่วมนะคะ ท่วมจัดค่ะ ใครอยากสุดนะคะ ได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ จบจริงนะคะ แล้วก็มี Quick Shifter นะคะ เป็นของ Dynojet นะคะ คันเกียร์นะคะ แต่งมาเรียบร้อย ฝาเดอร์บี้เป็นของ KRAUS ค่ะ นี่ค่ะ Stage สี่ Screaming นะคะ SE ฝาแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นชุดโซ่สเตอร์ด้วยนะคะ นี่เลย ฝาถังน้ำมัน Pop Up HD ค่ะ ใครได้คันนี้ไปบอกได้เลยหัวแถวนะคะ ลูกค้าคันแรกเลยนะคะ เพื่อนไม่เห็นท้ายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ของแต่งท่วมจัดนะคะ ได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วค่ะ จริงๆของแต่งมี detail เยอะกว่านี้อีกนะคะ กรอง TRASK จูนคอม Direct Tune ท่อ HPI นะคะ เสียงลั่นๆเลยนะคะสำหรับราคาค่าตัวสุดหล่อคันนี้ค่ะ ราคาตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรหรือ add ไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ